Advice Review วันนี้เรามีอุปกรณ์ network ที่รองรับการใช้งานในองค์กร หรือในพื้นที่ที่มีความต้องการสัญญาณ Wi-Fi ที่เร็ว แรงลื่นไหลไม่สะดุดจะมาแนะนำกันค่ะ จากทาง TP-LINK ในรุ่น TP-Link AX 1800 Ceiling Mount Wi-Fi 6 Access Point EAP 610 สำหรับความสามารถของ Access Point AX 1800 Wi-Fi 6 รุ่นนี้นะคะ รองรับสัญญาณ Wireless ได้แบบ Dual Band ค่ะ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 574 เมกะบิตต่อวินาที บนย่านความถี่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์และ 1,201 เมกะบิตต่อวินาที บนย่านความถี่ 5 กิกะเฮิรตซ์ค่ะ โดยมีความเร็วรวมทั้ง 2 ย่านความถี่นะคะ มากถึง 1,775 เมกะบิตต่อวินาทีค่ะ รองรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์แบบอัตโนมัติจากผู้ใช้งานจำนวนมากได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยล่ะค่ะ สำหรับ AX 1800 Wi-Fi 6 รุ่นนี้นะคะ มีฟีเจอร์เจ๋งๆ มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Omada Mesh Wi-Fi ฟีเจอร์นี้นะคะ จะช่วยค้นหาสัญญาณที่ดีที่สุดโดยอัตโนมัติค่ะทำให้การใช้งานเนี่ยลื่นไหลไร้รอยต่อ หรือหากมี Access Point ตัวใดตัวหนึ่งเสียนะคะ ระบบก็จะค้นหาสัญญาณที่ดีที่สุด ให้คุณใช้งานการเชื่อมต่อได้แบบไม่มีสะดุดเลยละค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีเทคโนโลยี OFDMA ที่จะเพิ่มความหนาแน่นของสัญญาณเป็น 4 เท่า รองรับพื้นที่ขนาดใหญ่และความต้องการเชื่อมต่ออุปกรณ์หลายเครื่องพร้อมกันค่ะ และระบบจัดการแบบรวมศูนย์ Omada Cloud SDN นะคะ เพื่อความสะดวกในการจัดการ และก็ยังสามารถมอนิเตอร์ได้ง่ายดายด้วยค่ะ รองรับ PoE Plus ด้วยนะคะ แน่นอนค่ะว่า Access Point ของ TP-LINK เนี่ยมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่ดีเยี่ยมเลย ส่วนการติดตั้งนะคะ เขาก็มีอุปกรณ์มาให้พร้อมใช้งาน ให้คุณสามารถยึดฝ้าเพดานได้ง่ายๆค่ะ สำหรับ TP-Link AX 1800 Ceiling Mount Wi-Fi 6 Access Point EAP 610 มาพร้อมการรับประกันตลอดอายุการใช้งาน มีจำหน่ายแล้วที่ Advice ทางช่องทางออนไลน์และทุกสาขาใกล้บ้านคุณ